วันนี้เวลา เก้านาฬิกา สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จออกณอาคารเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา บรมราชินีนาถ คณะสัตวแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เขตจตุจักร ทรงบำเพ็ญพระกุศลพระราชอุทิศถวาย เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในการนี้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระรัตนตรัย และทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมอัฐิ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร แล้วทรงศีล สมเด็จพระธีรญาณมุนี วัดเทพศิรินทราวาส ประธานสงฆ์ถวายศีลจบ เจ้าพนักงานสุภรัตน์อาราธนาพระปริตร พระสงฆ์สิบรูปสวดพระพุทธมนต์จบแล้วทรงกล่าวคำถวายสังฆทาน แล้วทรงประเคนภัตตาหารคาวหวานและเครื่องสังฆทาน ถวายแด่ประธานสงฆ์และพระสงฆ์ตามลำดับ จากนั้นทรงทอดผ้าไตรสิบไตร ทรงหลั่งทักษิโณทก พระสงฆ์ถวายอนุโมทนา พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ทรงปกครองอาณาประชาราษฎร์ให้ได้อยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุข ตลอดระยะเวลา เจ็ดสิบ ปี แห่งการครองสิริราชสมบัติ โดยด้านการแพทย์และการสาธารณสุข ทรงถือว่าปัญหาด้านสุขภาพอนามัยของประชาชนคือปัญหาสำคัญ ที่เป็นปัจจัยพื้นฐานลำดับแรกในการพัฒนาประเทศชาติซึ่งสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ทรงเจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาทพระราชบิดา ทรงนำความรู้ด้านวิทยาศาสตร์การแพทย์และเทคโนโลยีมาใช้พัฒนาส่งเสริมสุขภาพอนามัยที่ดี แก่ประชาชนอย่างทั่วถึงและเท่าเทียม ควบคู่กับการดูแลรักษาสุขภาพสัตว์ที่อยู่ใกล้ชิดกับคนอย่างครบวงจร เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตคนไทย เพิ่มศักยภาพด้านการสาธารณสุขในประเทศ และระดับนานาชาติในอนาคต